ทีมงานนะคะ ก็แฟนๆก็จะได้ให้การสนับสนุนของแท้แน่นอน นี่คนนี้บอกเพราะด้วยนะทั้งที่ยังไม่ได้แกะเปลือก <laughs> แซวเล่นโอเค
หลายคนซื้อไปแบบว่า9แผ่นนะฮะครับผมคือตอนนี้ที่บ้านยังไม่มีที่รองเตียงหรืออะไรเงี้ยครับเอาไปรองซ้อนๆกันไว้
ค่ะ ใช้ได้เลย บ้าหรอของเขาดีจริงก็ต้องเอาไว้ฟังนะคะอ่ะนี่คือเรื่องราวของอัลบั้มแต่เมื่อกี้พี่แนนบอกไปว่าบีมยังมีข่าวดีมาฝากแฟนๆด้วย นั่นก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
นี่คือวาง
ใหญ่ใหญ่
<laughs> ยังไม่ได้เล่าวางไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะมีวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรคะ
มีวันที่ 20 ธันวาคมนี้ครับผม
ฉายเดี่ยวเลยเหรอ อยากให้เล่าถึงความพิเศษนิดนึงสำหรับคอนเสิร์ตนี้
ครับ พิเศษก็บิมอยากให้คอนเสิร์ตมาเป็นคอนเสิร์ตอุ่นๆนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่เราได้
เล่น เล่นเล่นกลางแจ้ง
เล่นกันแบบว่าเปิดฮีตเตอร์อะไรเงี้ยครับผมไม่มีแอร์นะครับผม
เออ
เอาพัดมาด้วยนะครับ
โอเค มันจะได้ไออุ่นและกลิ่นอุ่นมากนะไม่มีแอร์เนี่ย
เป็นคอนเสิร์ตแบบอุ่นๆทางใจแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
ก็ใกล้ชิดน่าจะเป็นคอนเสิร์ตอะไรที่ดูใกล้ชิดที่สุดเท่าที่บีมเคยทำมานะครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับ
แต่ที่ว่าใกล้ชิดเนี่ยใกล้ชิดแน่นอนค่ะเพราะว่าน้องๆแฟนคลับแฟนเพลงพี่บีมทุกคนจะมีโอกาสได้มากระทบไหล่ประชิดตัวแนบติ่งหูบนเวทีกับบีมด้วย จริงๆใช่ไหมบีม confirm
ใช่ครับเพราะว่าเราจะมีเหมือนกับเป็น เรียกว่าอะไรเป็น competition นะครับผมเป็นเหมือนการแข่งขันนิดหน่อยนะครับก็โดยให้น้องๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะฮะ
ค่ะ <laughs> เพื่อนๆอะไรเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทุกคนที่อาจจะเคยถ่ายรูปกับบีมนะครับแล้วก็หรือใครที่ไม่เคยถ่ายรูปก็กับบีมก็ได้ก็พยายามไปตัดต่อเอานะครับเอาหน้า
แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ
แบบถ่ายคู่กับใครก็ได้เอาหน้าบีมตัดเข้าไป
แอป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 
นะครับผมก็ใครตัดมันเนียนหรือว่าใครถ่ายมาแบบว่าดูน่ารักที่สุดนะครับ
ค่ะ
ส่งเข้าไปได้ครับหรือว่าโพสต์เข้าไปได้ที่เว็บ www.youdonv.com นะครับผมแล้วก็บีมเองจะเข้าไปเลือกนะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ชนะเลิศนะฮะก็จะได้ทำมาร่วมทำกิจกรรมมาเซอร์ไพรส์กับบีมในงานคอนเสิร์ตครับผม่
ใช่แล้ว ค่ะ โอ้โห นี เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เคยถ่ายรูปคู่กับพี่บีมนะคะไม่ใช่แบบว่าพี่บีมคนนึงน้อง10 กว่าคน <laughs> แล้ววงกลมมาเราคงจะดูลำบากนิดนึงรูปคู่หรือไปตัดต่อให้เป็นรูปคู่กันนะคะเข้าไปโพสต์ไว้ในเว็บก็จะได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในวันที่ 20 ธันวาคมกับพี่บีมแน่นอนอดใจรออีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แน่นอนนะคะอ่ะวันนี้พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอบีมมาทั้งทีเราก็จะต้องมีความสุขมามอบให้กับแฟนเพลงด้วยเสียงเพลงด้วยเห็นวันนี้นี่เมื่อกี้ซ้อมข้างบนทั้งหมด700
ครับผม
กว่าเพลงนะคะ
ครับผม700ผมไม่ต้องลงมาแล้วมั้งครับ 700
อ้าวเหรอ อ่ะสักนิดนึงพอให้แบบว่าตื่นเต้นเป็นกระแสอยากดูหรือยังคะ อยากดูเดี๋ยวเจ๊ขอไปเปลี่ยนช แดนเซอร์ก่อนนะคะ เศรษฐกิจไม่ดีรับหลายจ็อบ
คือรับหลายงานมากจริงๆแล้ว
รับหลายงาน
ตอนที่คือมาถึงงานนะครับผมเป็นคำถามแรกเลยที่ผมถาม
ค่ะ ว่า
พิธีกรคือใคร
บีมรังเกียจพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่บีมรู้เลยว่าเหมือนไม่มียานนะพี่ว่าพี่แนนกัญญาดาแน่นอน
ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็เกาะน้องนิดนึงตั้งแต่ชุดแรก
ยินดีครับผมดีใจมากนะครับเพราะว่าเวลาที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเหมือนการทำงานของผมตลอดมาเนี่ย
ค่ะ
คนที่ร่วมงานผมค่อยๆแบบว่าหายไปทีละคนทีละคนนะ
อ้าว
แต่ว่าผมยังรู้สึกดีที่แบบว่า
บีมเอ้ย บีมเอ้ย
พี่แนนยังอยู่กับผมยังแบบว่ามาแต่วันนี้ผมชวนหลายคนมาเลยนะครับผมก็เผื่อแอบเห็นมีน้องผมมาด้วย
โอ้โอ้ เฮ้ยพี่ก็เยอะเยอะเต็มที่ นี่ไงครอบครัวก็มา คนใกล้ตัวก็มาให้กำลังใจกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้มารู้ว่าจะเป็นใครนะคะอ่ะงั้นตอนนี้เราให้เขาเคลียร์เวทีกันก่อนกันละกันนะคะสำหรับบีมจะได้โชว์ให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันกับอัลบั้มนี้ของ